สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ซุงบ่าแอนขึ้นเลยเด้อจ้ะ แอนมาตำบักหุ่งตอนเที่ยงคืนกว่ากับตีหนึ่งนะจ๊ะ แอนก็สิลวกผักบุ้งแอนก็อยู่ในสายกับเพื่อนสาวคนหนึ่งนะจ๊ะ แล้วก็ ฝานบักหุ่งเรียบร้อย เหมือนเดิมจ้ะลวกผักบุ้งจีนเนาะจ้ะใส่เกลือลงไปแล้วแล้วก็ต้มน้ำเดือดๆ จวดลงไปเลยจ้ะพี่น้องแอนไม่ได้ลวกแบบนั้นเด้อจ้ะ เอาแค่ผักสลบนี่หวานเนาะจ้ะ อยากตอนไหนลุกขึ้นมาตำตอนนั้นลูกพี่น้องมาเบิ่งตอนต่อไปจ้ะ ตำบักหุ่งพี่น้อง ในบักกอกมากอะยังมันเสียหลายตอนเที่ยงคืนกลัวๆกับตีหนึ่งนะ ใส่ลงไป พริกก็หั่นลงไป เผ็ดเด้อจ้ะนี่พี่น้อง ลวกผักบุ้งก็เรียบร้อยแล้วจะกินได้บ่ล่ะ อันสิลวก มาม่ากินกับ ผักบุ้งก็ลวกเรียบร้อยเอ็นชิดมากลวกแบบนี้แล้วพี่น้อง เอาเกลือใส่เนาะจ้ะหน่อยมันดำ ได้ประกอบมากก็เลยอยาก มันจังบกระเด่นมันก็สิเด่นได้เก่าเนี่ยพี่น้อง พริกเครื่องครก แกนตำบักพริกข้าว ตำบักพริกแล้วแล้วพี่น้อง เห็นแอนบ่ ใส่มะเขือเทศ คืออยากพี่น้องก็ได้ประกอบมาแล้วว่าสิมามันเน่าใช่ถก ทานต้มกับปุ่นมันเดึกแล้วพี่น้องลวกเส้นกับมาม่าเอา พอได้หายอยากหายคิดฮอดบ้าน เกลือเทศกับเครื่องครกแล้ว เครื่องหลายๆเนาะพี่น้อง ใส่ปากไปน้ำ หวานมะเขือเทศอยู่สวนมั้ง ม่วนหลับเลยพี่น้องแอนลุกมาตำบักหุ่งเซยเพิ่น ได้บักกอกมา กอกเทวดา กอกเทวดากันกอกแพงไรก็เอิ้นกอกเทวดากันพี่น้องเอ้ย เอามือใส่แต่ตำบักหุ่งรอดเด้อ เสียงหมอนี่นะพี่น้อง ต้มน้ำลวกมาม่าอีก น้ำปลา เข้มหลายแอน ปลาแดกก็ใกล้สิหมดแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย เพิ่นคือว่าให้สปอนเซอร์คนนี้น้องเขาตำด้วยดวงสิน้อง เอาว่าตัวเด้อเว้าหยอกเล่นซื่อๆเด้อพี่น้องเอ้ย หอมมะกอก แพงก็อดเอาไว้ไปกินบ้านเฮา มึงจะสีโลดพี่น้องเครื่อง บักฮุงลงไปสมมึงแพง มาเบิ่งตอนยั่วบ้านพี่น้อง ตำบักฮุงเที่ยงขึ้นยั่วๆเผ็ดๆ มึงจะสีเลยพี่น้องเลย หมูเผ็ดจะแซ่บคือกันสีบักกอกพี่น้องเลย เห็นบ่พี่น้อง ซีมซีมพี่น้องมาซีมซีม มาทั่วไปแบบ พี่น้องเลยขอบอกสุดฉันแน่น คอยเริ่มใส่ผงนัวตัวเลยนะพี่น้อง ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย สูตรมนต์โคกมนต์สัก ข่อยคือใส่บักหน้าหลายอย่างมันคือสมมาแต่บักกอก ยั่วๆพี่น้องยั่วๆ ชิมอีกจ้า น้ำบักกอก ขวดพริกขวดโคกขวดจากแล้วพี่น้องเลย ปึ้ม ไป ลวกมาม่าบางทีพี่น้อง น้อยบักกอกอยู่ใส่น้อยบักกอก เรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง ตำบักหุ่งใส่บักกอกมักกอกมันจ้ะ ลวกผักบุ้งแล้วก็สิแช่ในน้ำเกลือแบบนี้แล้วพี่น้องกินข้าวเช้าเลยเนาะจ้ะฮ้อนๆ ใส่เกลือลงจักหน่อยด้วยจ้ะสูตรนี้พอสลบ หวานจ้ะ กระหล่ำหน่อยพี่น้อง